มาทำบุญโลงศพกันที่ร่วมกตัญญูนะ วัดหัวลำโพงเพื่อนๆเขียนใบอนุโมทนาบุญ เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปยื่นตรงนู้นเขียนใบ อนุโมทนาบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อแถวนั้นแล้วก็ ยื่นให้ตรงนี้ให้พี่เขาเขียนนะนี่ รับใบนะใบอนุโมทนาตรงนี้เราก็ มาทากาวเพื่อนๆเพื่อจะไปแปะที่โลงศพเพื่อนๆ ก็มาไหว้ขอพร เทพเซียนต่างๆนะเพื่อนๆเซียนพระแม่กวนอิมเพื่อนๆแล้วก็เจ้าพ่อ เขาตกองค์ที่สามเพื่อนๆแล้วก็ปู่โสมเพื่อนๆแล้วก็เทพ ดาว ฟ้าดินเพื่อนๆจี้กงเพื่อนแล้วก็เอาไปทางด้านของใบเสร็จหรือใบอนุโมทนาบุญเพื่อนๆเผาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อนๆ ตามความเชื่อความศรัทธานะเพื่อนๆมันก็จะมีตู้แดงรับบริจาคเงินสดนะเพื่อนๆไปเพื่อน เพื่อนๆคนไหนว่างก็แวะมาทำบุญโลงศพได้นะครับได้บุญนะเพื่อนๆ